โอ้โหอันนี้สนุกเล่นน้ำสนุกมากเลยค่ะวันนี้สุดยอด <laughs> สุดยอด สุดยอด แหมเห็นไหมสามีมีพลัง <laughs> เห็นไหม
มากเลย
อืมสนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ <laughs> เฮ้ มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย <laughs> โอ้โหวันนี้สามีมีพลัง <laughs> อุ้มลอยเลยเห็นไหม <laughs> มาค่ะมาเล่นน้ำกัน มาเล่นน้ำกัน โอ้ย happy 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 เดี๋ยวเย็นๆหน่อยเราเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอะเราว่าเราจะไปเดินที่ชายทะเล เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ เราไปเดินชายทะเลกันนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เขามีงานที่ เอ่อเซ็นทาราไลท์มีอะไรนะ สวนลอยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะตลาดสวนลอยนี่แหละเขาว่าอย่างนั้นค่ะ <laughs> เออเดี๋ยวเราตามไปกันที่ทะเลนะคะ บ๊ายบาย อืม